สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox กันเหมือนเดิม วันนี้เราอยู่ใน map Toilet Tower Defense นะครับ วันนี้เราน่าจะมาใช้สามตัวนี้ไอตัว boost ไม่เกี่ยว ไอตัว boost มันมานานแล้ว ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูได้เงิน800นั่นไง ก่อนหน้านี้กูได้400แล้วทำไมกูได้800อ่ะ กูไม่ได้ ผมไม่ได้แอบเล่นนะ ผมไม่ได้แอบเล่นนะ เข้าใจไหม เข้าใจไหมโอเค วันนี้เราจะมาทำให้ไข่เพิ่มเหลือเท่าไหร่วะ 1,500ให้ได้ แต่คลิปนี้นานนิดนึง โอเคไปกันเลย ซึ่งวันนี้ผม โอเค ผมมาถึงแล้ว ผมก็เอานี่ ไอตัวคาเมล่าแล้วก็ไอตัวลัสเลเซอร์ ไม่เกี่ยว เพราะว่ากูไม่เกี่ยว โอเค อย่างแรกวางตัวไอหานี่ก่อนเขาไม่รู้ว่าไอหานี่มันเก่งหรือไม่เก่ง ถ้ามันไม่เก่งกูลบมึงออก กด skip ไว้ไป รอสักก่อน รอให้เงินเหลือ203ล้านเลยทำไมกูรู้สึกปวดท้อง โอเค วาง มึงอย่าปล่อยให้มันหลุดนะ เข้าใจไหม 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 น้องสาว เฮ้ย มึงว่ากูน้องสาวไหมวะ อ้าวแล้วมึงคือผู้ชายเหรอ ใช่กูคือผู้ชายแล้วมึงตุดด้วยไม่เรื่องหนึ่งขอเกย์หน่อย โอเคเราไปถึงเราให้เจอนี่โอ้โหโอ้โหซึ่งข้อดีของมันไอตัวบูสไปก็มันเต้นเต้นเต้นไปตลอดไปตลอดไปนะครับ ซึ่งกูไม่รู้ทำไมมันเต้นหาพ่อมึงเถอะ รู้สึกกูก็ไปเลยเฮ้ยอย่าปล่อยให้มันหลุดนะโอเคมึงปล่อยมึงปล่อยขนาดนี้ มึงปล่อยมึงไม่กลัวตายเหรอหายแล้วชิบหายแล้วโอเคยังดีให้กูวางได้ <coughs> อ้าวskip wave เนี่ยไม่ต้องมีปัญหา โอเค วางตัวซานต้าทีวีแมน โอเค ซานต้าทีวีแมน พูดถูกไหม ซานต้า ซานต้าทีวีแมนนะครับ โอเค ซึ่งกูอ่านไม่ออกเพราะกูอ่านพลาด โอเค วางตัวไททันคาเมราแมนไป ซึ่งรู้หรือเปล่าว่าไอ้ตัวนี้เนี่ย มันสามารถทำให้ทุกคนไม่หลับได้ ไอ้วงสีเขียวนี่เนี่ย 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 ทำให้มันไม่หลับได้ ไอ้ตัวนี้เหมือนกัน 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 แต่ก็รีบทำได้หมดนะ โอเค แม่งเอ้ย มองไม่เห็น ก็เอาเงิน เอาเงิน โอเค จะได้ไม่หลับ โอเค เดี๋ยว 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 อร่อยไหมเนี่ย โอเค ดูท่าทางจะแบบนี้ก็ไม่รอด เร็ว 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 อ้าว เออ เร็ว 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 เออ เร็ว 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 ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ชิบหายกูแล้ว เฮ้ย กูลืมเอา Secret Agent มา ชิบหายแล้ว เฮ้ย กูลืมเอา Secret Agent มา เบ้ย กูจะยอมแพ้อย่างนี้ไม่ได้ ยา จะซื้อเรื่องแบบนี้ เรื่องรถอยู่ นี่มันไปก่อรังทำไมวะตรงนั้นน่ะ อ่ะ เดี๋ยว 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 เอา ไททันคาเมรามึงเป็นยังไง อันนี้เกมผมไม่ได้แหลกครับ ดูข้างหน้าดิไม่ได้แหลก แต่ทำไมไอ้นี่มันค้าง อ๋อ ไม่ค้าง ไม่ค้าง โอเค ถ้าเกิดอย่างนั้นก็รอดอยู่ดี แต่แกน่ะไม่รอดแน่ อ่ะ โอเค ยังไงก็สู้สบายอยู่ดี โอเค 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 เดี๋ยว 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 เร็ว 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 เอาเงิน เอาเงิน เออ เออ ไอตัวดีเจเนี่ย คุ้มมากที่สุดเพราะว่ามันตีหมู่ ชิบหายแล้ว ไม่เป็นไร มีตัวข้างหน้ารออยู่ ไททันคาเมราแมนเนี่ยวงไกลมากที่สุด โอ้โห ข้างหน้ากูจะรอดไหมเนี่ย ชิบหายแล้ว เร็ว เร็ว กูตาย แต่ไม่เป็นไร เรารอดอยู่แล้ว เพราะว่าไม่ตาย รอดไหม แล้วก็สงสัยจะรอดถ้าเป็นเพราะนี่ โอเค กูไม่รอด โอ้ เร็ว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  รีบ รีบก่อน รีบ เร็วเร็ว อ้าว โอเค กลับ เก็บแล้ว โอ้โห ปล่อยมันตลกตลอด ไอ้สัตว์ ไอ้พวกสองคนนี้เนี่ย ไม่มีประโยชน์สัตว์ โอ้ยหนอ กูไม่รู้ว่าคลิปนี้จะปิดเองหรือเปล่า เราน่ะต้องเอาไข่ไปให้ได้ หากเราเอาไข่ไปไม่ได้ เราต้องแพ้ ตัวสไปเดอร์มาอีกแล้ว โอเค ทีนี้ก็ง่ายนิดนึง <coughs> โอเค โอ้ยเนาะ โอเค โอ้ มันก็รู้สึกตก โอเค ขั้นต่อไปก็ถึง 750 เลย อัปเกรด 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 โอ้โห ทำมาเยอะขนาดนี้ กูคิดว่าเราแพ้ก่อน โอ้ย แกหยุดนะ แกหยุดเดี๋ยวนี้ แกจะโดน แกได้ยินสักไกล โอเค กูเชื่อว่ากูไม่รอด ไม่นะ ทำไมรู้สึกรอดวะ โอเค เฮ้ย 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 ไททันคาเมล่า นี่แก นี่แกโหดมาก เฮ้ย เฮ้ย กูว่าแล้วทำไมไททันคาเมล่าในดูการ์ตูนเนี่ย มันโหด แต่ในเกมทำไมมันโหดวะ เฮ้ย โคตรโหด ไททันคาเมล่า ตอนเมื่อกี้กูว่ามันกาก ตอนนี้กูว่ามันโหด นี่คือ เราก็เข้าเดิน นี่เราไปทำเหี้ยอะไรมา ทำไมมาเดินอย่างนี้ ง่ายมาก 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 อยู่ชิบหายแล้ว ผมไม่รู้ว่าจะตายหรือไม่ตาย แต่กูไม่ตายหรอก <laughs> แกมาเลย ฉันไม่กลัวเลยหรอก แล้วก็รอดอยู่ดี <laughs> คาเมราแมนเนี่ยของโปรดเลย แต่ผมลืมเอา Secret Agent มา แต่ไม่เป็นไรเรารอดอยู่แล้ว อ้าว อะไร วางตัวนี้ได้ เฮ้ยทำไมกูน่าเบื่อจังเลยว่ากูขี้เกียจพูด เมื่อไหร่เว็บมันจะถึง50วะ นี่กู auto skip แล้ววะ นี่มันง่ายขนาดนี้เลยเหรอ อันต่อไปก็จะเอา Nightmare ไม่ได้ ไม่ได้ ถ้าเราแพ้นะ ไม่ได้ โอเค แม่งเอ้ยทำไมไอ้ตัวนี้มัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเค โอเค ไม่มีอะไร แค่นี้ก็ง่ายแล้วโทรศัพท์กูไม่แข็งด้วย โอเค นี่กู auto skip แล้ววะ ทำไมมันยังง่ายอยู่อ่ะ นี่มันง่ายขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ยเจ้าของ map เจ้าของ map มึงฟังที่อะไรเนี่ยฮะ ทำไมมันง่ายจังเลยวะมันยากๆกว่านี้ดิ โหมด hard เนี่ย โหมด hardcore เนี่ย เอามันง่ายๆกว่านี้ดิ แป๊บเดียวถึง wave 32แล้วไอ้สัตว์ อันต่อไปก็จะเอาโหมดอะไรวะ กูไม่รู้ เอาโหมดที่มัน wave 100อ่ะกูไม่รู้ละ กูไม่รู้แหละกูไม่ต้องพูด โอเคมันไม่มีเหี้ยอะไรแหละกูตัดคลิปไปถึง49ด้วยกัน แม่งก็อย่างโคตรนาน มันจะนานเกินไปหรือเปล่า โอ้ นานเลย กูไม่รู้ว่ากูจะตายหรือเปล่า โอ้ย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย กูอยากตาย กูอยากตาย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว กูอยากตาย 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 เฮ้ย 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 ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว รีบ รีบ เร็ว รีบ เร็ว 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 15 ตัว ชิบเป๋งแล้ว กูจะตายเลยเด้อ เด้อ ชิบหายแล้ว มันมาเยอะขนาดนี้ เราคงตายแน่นอน เราคงไม่รอดแน่นอน อย่า ยิงมัน โอ้โห ถ้ากูยิงขนาดนี้ กูไม่รอด กูไม่รอด ชิบหายแล้ว ไอ้ตัวนี้ เอ้ย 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 กูจะตายหรือเปล่าวะ เออ เฮ้ย เฮ้ย กูไม่ตาย ชิบหาย นี่กูจะตายได้เหรอ โอ้โห โหมดฮาร์ดคอร์แบบกูไม่น่าพูดเลย เอามันกากาเขาหน่อย โอเค มันไม่มีเชี่ยแล้ว ชิบหายแล้ว บ้า โอ้ย รีบฆ่า รีบฆ่า เร็วๆ รีบฆ่า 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 ชิบหายแล้ว รีบฆ่า มันจะตาย กูจะตาย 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 ไป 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 กูตาย โอเค กูร้องเล่น